สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ทำคลิป Reels เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ยากทำอย่างไรให้คลิปมียอดวิว ค่ะเพื่อนๆค่ะ ในการทำคลิป Reels เนี่ย ใครๆก็ทำได้นะคะ คลิป Reels เนี่ยทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆเลยค่ะทำง่ายๆเลยเนาะคลิป Reels อ่ะถ้านึกจะถ่ายอะไรก็ถ่ายนะนึกจะเห็นอะไรถ่ายถ่ายลงไปเลยค่ะ แล้วก็แต่สิ่งที่ยากก็คือทำอย่างไรถ่ายอย่างไรคลิป Reels แบบไหน ถ่ายแล้วถึงจะมียอดวิวปังๆค่ะ มันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ เรื่องนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไหนก็ยังหาไม่เจอค่ะ ยังหาไม่เจอยังหาคลิป Reels ที่ปังๆไม่เจอนะคะ แต่ตามที่ไหนไปดูนะคะ ไปดูจากช่องใหญ่ๆ ช่องที่เขามีคลิปแสนวิวล้านวิวนะคะ และก็ได้สังเกตแล้วว่าในการทำคลิป Reels ให้ปังเนี่ยมีองค์ประกอบไหนบ้างนะคะ อันดับแรก สั้นค่ะ ต้องสั้นไว้ก่อนเลยค่ะ สั้นสั้นสั้นได้เท่าไหร่ ยิ่งดีค่ะ ห้า วิ แปด วิ สิบ วิพอค่ะ อันดับสองนะคะ ใส่เสียงที่มีกระแสค่ะ ใส่เสียงที่มีกระแสนะครับเพื่อนๆค่ะ ใส่เสียงที่มีกระแส แต่สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ อันดับสามนะคะ ไม่ต้องเน้นสาระค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องเน้นสาระนะคะ ถ้าเน้นสาระไปลงในคลิปยาวนะคะ อันดับที่สี่นะคะ เต้นค่ะกำลังมาแรงเต้น ตลก หรือคลิปธรรมชาติค่ะ อันดับที่ห้านะคะ อันดับสุดท้ายนี่ครับ ยากสุดนะคะ รอให้ระบบมาเห็นมาดันนะคะ อันดับที่ห้านี่แหละ อันดับสี่สี่ข้อแรกเนี่ย ทุกคนทำได้หมด ทุกคนทำง่ายง่ายนะให้นิดเดียวไหนก็ทำได้สี่ข้อเนี่ย แต่ข้อห้าเนี่ยยากค่ะเพื่อนๆค่ะ ยากยากค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าทางระบบเขาจะมาเห็นตอนไหน จะมาดันคลิปเราตอนไหน ถ้าเขาเห็นทุกคลิปก็คงจะดังไปทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ เพราะไหนก็ยังติดอยู่ที่ข้อห้าค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มาเจอไม่มาดันให้ไหนสักทีเพื่อนๆค่ะ